นี่คือพระพุทธเมตตามงคลรังสี พระพุทธรูปที่ชุมชนบ้านแสงใหญ่ใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านแสงใหญ่ ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ชุมชนบ้านแสงใหญ่เป็นชุมชนขนาดใหญ่อันดับที่ 2 ของตำบลหนองแวง โดยมีประชากรอยู่ประมาณ 1,000 กว่าคนครับ และมีครัวเรือนอยู่ประมาณ 600 กว่าครัวเรือนครับ แยกเป็นสามหมู่ คือบ้านแสงใหญ่หมู่ 2 บ้านแสงใหญ่หมู่ 6 และบ้านแสงใหญ่หมู่ 10 ครับ จุดเด่นของชุมชนบ้านแสงใหญ่เป็นชุมชนที่อนุรักษ์สืบสานประเพณีการแข่งขันเรือยาวมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และชุมชนบ้านแสงใหญ่มีเรือยาวอยู่ในสังกัดสามลำ เป็นเรือโบราณสองลำ คือเรือนางนาคแก้ว กับเรือท้าวพาน และมีเรือสมัยใหม่อีกหนึ่งลำ คือเรือธิดานาคแก้ว นอกจากชุมชนบ้านแสงใหญ่สิสืบทอดวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาว ชุมชนบ้านแสงใหญ่ยังมีช่างที่ประดับตกแต่งต้นเทียนพรรษาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และฝีมือระดับแนวหน้าของเมืองไทย นี่คือจุดเด่นและความภาคภูมิใจของชุมชนบ้านแสงใหญ่ ผมนำภาพบรรยากาศความสวยงามของชุมชนบ้านแสงใหญ่ ชุมชนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคีอีกชุมชนหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เป็นภาพมุมสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เกิดบ้านแสงใหญ่ และไปทำงานต่างถิ่น ไปทำงานต่างจังหวัด บ่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ได้เห็นภาพนี้ สิได้ระลึกนึกถึงชุมชนบ้านเกิดเมืองนอนตนเอง มีโอกาสสิได้กลับมาเยี่ยมบ้าน มาซอยกันพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนตนเอง ที่นี่บ้านแสงใหญ่ ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ